ที่โรงยิมเทศบาลตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก นายอุดมเขต ราชนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นายวิชัย บุญมี นายอำเภอเมืองนครนายก พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าช้าง ปลัดเทศบาล นายกอบต.วังกระโจม อบต.ดอนยอ อบต.ท่าช้าง อบต.ท่าทราย และทีมแพทย์จากสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พักคอย เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็น และความพร้อมในเรื่องไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต รวมถึงกล้องวงจรปิด เพื่อการประสานงานของเจ้าหน้าที่ในการให้บริการอาหาร เครื่องดื่ม ห้องสุขา รวมถึงการติดตั้งเครื่องซักผ้า ทั้งนี้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยที่พักอยู่ภายในศูนย์พักคอย ศูนย์แห่งนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง แยกเป็นชาย หกสิบ เตียง และหญิง หกสิบ เตียง และในวันนี้รับผู้ป่วยเข้ามาอยู่ในศูนย์จำนวน ยี่สิบ ราย โดยมีเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเตรียมความพร้อมแล้ว